สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เขาหน่อ เขาหน่อ แต่ วันนี้เราอยู่ที่เขาหน่อลูก มีลิงใช่ไหม มีลิงใช่ไหมลูกเห็นลิงไหม
ของแก
ลิงของเตอร์นู่นนู่นนู่น ลิงทำไมนะ
มีขาไหม
นี่เท้าลิงไงลูก ลิงกินอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหม ข้างในมีอะไรอ่ะ ไอจูลิงเปล่า จูลิง จูลิงนี่ลิงตัวเมียแน่ๆเลยหรือตัวผู้เนี่ยมีจูลิงด้วยเตอร์ เอาไปดูตรงนู้นเห็นลิงถืออะไรอยู่ในมือ โอ้โหนู่นลิงแม่ลูกแน่เลยหรือพ่อลูกแม่ลูกนั่นป้าอยู่โน่นห้ามให้อาหารลิงนะตรงนี้
หนูอยากให้อาหารเขาลิง
ฮะ
หนูอยากให้อาหารลิงไหม
หนูไม่กลัวลิงแย่งอาหารหนูเหรอ ไม่กลัว เอาไปเดี๋ยวเข้าไปหาลิงข้างในกันไหม
อาคะมีถ้ำไหม
ตรงนี้ห้ามให้นะ ลิงแบบ
มีลานให้อาหารลิง
ละเกะละกะห้ามให้เพราะว่ามีโทษผิดกฎหมายเขาจะมีร้านให้เรา
นี่
นี่ลิงเยอะมากๆเลย
มีลานให้อาหารลิงตรงนี้
นี่จะมีร้านหลายๆร้าน
เอ๊ะลิงทำอะไรเนี่ยเตอร์เห็นไหมมันมารอเราว่าเรามีอะไรให้มันกินไหม มีอะไรให้กินไหมดูสิเอ๊ะไม่มีอะไรให้กินเลยเว้ย ว้าวนี่ลิงเต็มเลยเนี่ยเตอร์เห็นลิงใกล้ๆเลย
ลิงมันบิน
ขึ้นไปแล้ว
ไปไหน
ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ไปอย่างใคร
ขึ้นไปหลังคาแล้ว
เอามากินอันนี้ได้ปะ
ได้แหละ ได้
ลิงเต็มเลยเตอเตอ หนูเห็นไหมลิงวิ่งขึ้นกระจกไปแล้ว
มันบินเลย
เราไม่ลงนะเรากลัวลิงกัน
จะไม่กลัว
เอ๊ะ
เอ๋
ลิงตัวน้อยอยู่ข้างหน้ารถเลย นี่ตอนนี้เอาอาหารมาให้ลิงครับ ลูกหมากินด้วยได้ไหม เป็นขนมขนมอร่อยไหม ว่าไงไม่แกล้งว่าไงลูกเอาอะไรครับ นี่ขนมนี่ หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่นะลิงเดินบ๊ายบายลิงก่อนลูก บ๊ายบาย go
ไปไหนต่อดี